เอาละครับ นั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยที่ผมว่าน่าตื่นเต้นและเป็นตัวเปลี่ยนเกมมากๆ ก็คือยุทธนาวีแนวใหม่ของยูเครน แต่ก่อนจะไปถึงเหตุการณ์โจมตี เราอาจจะต้องทำความเข้าใจคำว่ากองเรือเงา หรือ Shadow Fleet กันก่อน มันคืออะไรกันแน่ครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นกลไกที่ซับซ้อนและก็สำคัญมากๆ ต่อเศรษฐกิจสงครามของรัสเซียเลยนะคะ กองเรือเงาเนี่ยไม่ใช่กองเรือรบนะคะ แต่เป็นเครือข่ายเรือบรรทุกน้ำมันพาณิชย์เป็นร้อยๆลำเลย ส่วนใหญ่ก็เป็นเรือเก่าๆที่ใกล้จะปลดระวางแล้วทำหน้าที่เหมือนท่อส่งน้ำมันเถื่อนเคลื่อนที่ในทะเล คอยลักลอบขนส่งน้ำมันดิบของรัสเซียไปขายทั่วโลก เพื่อหลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตร กลยุทธ์หลักของเรือพวกนี้ก็คือการปิดบังความเป็นเจ้าของที่แท้จริง แล้วก็ไปใช้ธงชาติของประเทศเล็กๆ ที่กฎระเบียบไม่ค่อยเข้มงวด อย่างเช่นแกมเบีย เพื่อให้ตรวจสอบได้ยากค่ะ
อ๋อ เหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดเลยนะครับ แล้วเส้นเลือดใหญ่นี่เองที่โดนยูเครนผ่าตัดแบบไม่ทันตั้งตัว ในวันที่ 28 29 พฤศจิกายนยอนที่ผ่านมา เกิดอะไรขึ้นครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ยูเครนเปิดฉากโจมตีเรือในกองเรือนี้ถึง2ลำในเวลาไล่เลี่ยกันเลย ลำแรกคือเรือไครอส เป็นเรือบรรทุกน้ำมันดิบที่ใช้ธงแกมเบีย ถูกโจมตีตอนที่อยู่ห่างจากชายฝั่งตุรกีไปแค่ 28 ไมล์ทะเลเอง ซึ่งถือว่าใกล้มาก
ครับ
แรงระเบิดทำให้เกิดไฟไหม้รุนแรง จนลูกเรือ 25 คนต้องสละเรือ และที่สำคัญคือหน่วยความมั่นคงยูเครนหรือ SBU เนี่ย เขาปล่อยคลิปวิดีโอจากมุมมองของโดรนที่พุ่งเข้าชนเป้าหมายเลย เป็นการประกาศความรับผิดชอบแบบไม่เป็นทางการนะคะ
แล้วก็ไม่ได้จบแค่ลำเดียวด้วย มีระลอก2ตามมาติดๆ กับเรืออีกลำชื่อวิรชาติ ซึ่งก็อยู่ในบัญชีดำเหมือนกัน และจุดที่น่าสนใจมากๆ มันอยู่ตรงนี้ครับ มีหลักฐานชิ้นสำคัญหลุดออกมา เป็นเสียงสนทนาทางวิทยุที่บันทึกไว้ได้ เป็นเสียงลูกเรือที่ตะโกนขอความช่วยเหลือแบบตื่นตระหนกเลยว่า This is Virachart help needed drone attack Mayday.
ประโยคนั้นคือหลักฐานมัดตัวเลยค่ะ มันสลายข้อสงสัยทุกอย่าง เพราะมันยืนยันชัดเจนว่านี่คือการโจมตีด้วยโดรน ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่การชนทุ่นระเบิดหรือเหตุผลอื่นใด มันเป็นการตอกย้ำว่ายูเครนมีขีดความสามารถที่จะไล่ล่าสินทรัพย์ทางเศรษฐกิจของรัสเซียได้ทุกที่ในทะเลดำ และพวกเขาก็พร้อมจะทำมัน